สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ขอนำเสนอ ต้นไม้มงคล ใครปลูกไว้ที่บ้าน ร่ำรวย เสริมสิริมงคล โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ขาย นั่นก็คือต้นนางกวักนำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ต้นนางกวัก ต้นนางกวักนะคะ มักจะรู้จักกันในชื่อ นางกวักใบโพธิ์ ว่านกวักศรีมหาโพธิ์ ว่านทรหด และว่านเศรษฐีใบโพธิ์ค่ะ ต้นนางกวักนะคะ มีถิ่นกำเนิดในแถบประเทศอินโดจีนนี่แหละค่ะ และเป็นหนึ่งในต้นไม้มงคลที่หลายบ้านนิยมปลูกไว้ในสวนหน้าบ้าน หรือปลูกเป็นกระถางเล็กๆ เอาไว้ในห้องนอน หรือสถานที่ทำงาน กิจการร้านค้า เพราะถือว่าเป็นต้นไม้ที่ปลูกไม่ยากค่ะ แถมชื่อยังเป็นมงคลและช่วยเสริมให้เกิดโชคลาภทางการเงินอีกด้วย หากใครมีบริษัท มีธุรกิจร้านค้า หรืออยากปลูกไว้เป็นต้นไม้มงคลภายในบ้าน ก็ลองหาต้นนางกวักมาปลูกดูนะคะ รับรองว่าธุรกิจของท่านและชีวิตครอบครัวของท่านอาจจะดีขึ้นก็ได้ค่ะ ลักษณะของต้นนางกวักนะคะ ต้นนางกวักเป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปีค่ะ ต้นสูงประมาณ 30-60 เซนติเมตร มีลำต้นอยู่ใต้ดิน เป็นหัวคล้ายเผือก มีก้านตั้งตรงโผล่ขึ้นมาเป็นก้านใบ มีลักษณะอวบน้ำ หนาประมาณ 3-6 เซนติเมตร ความยาวก็จะประมาณ 20-85 เซนติเมตรค่ะ ต้นแก่นะคะจะมีลำต้นโผล่ขึ้นสูงมาเหนือพื้นดิน และแตกหน่อรอบด้าน ทุกส่วนของต้นนะคะจะอวบน้ำ ส่วนใบเป็นใบเดี่ยว เรียงเวียนรอบต้น มีลักษณะคล้ายใบโพธิ์ ปลายใบเรียวแหลม โคนใบรูปหัวใจ ผิวใบด้านบนเป็นมัน สีเขียวเข้ม มีร่องตื้นตามแนวเส้นใบชัดเจน และมีดอกออกเป็นช่อตามกาบใบ มีปลีและใบประดับเป็นสีเขียวอ่อน ต้นที่สมบูรณ์นะคะ จะมีใบใหญ่และก็เป็นมันเงา มีก้านยาว และต้นนางกวักนะคะ สามารถแตกหน่อออกเป็นต้นใหม่ได้เรื่อยๆ แม้ว่าคุณจะปลูกแค่เพียงต้นเดียว ก็สามารถมีหน่อจนเต็มกระถางได้เลยค่ะ ความเชื่อเกี่ยวกับต้นนางกวัก ความเชื่อเกี่ยวกับต้นนางกวักนั้นนะคะ ได้รับความนิยมมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยล่ะค่ะ เพราะว่าต้นนางกวักถือเป็นต้นไม้ที่มีนามเป็นมงคล และคนโบราณเชื่อว่าหากบ้านไหนได้ปลูกไว้ จะช่วยเรียกโชคลาภ ดึงดูดเงินทอง ช่วยนำเงินทองมาให้เจ้าของบ้าน อีกทั้งช่วยเสริมสิริมงคล และทำให้ผู้อยู่อาศัย มีฐานะร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นค่ะอีกทั้งนะคะจะช่วยทำให้บ้านร่มเย็นเป็นสุข โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อค้าแม่ขายคนทำธุรกิจหากปลูกไว้หน้าร้านก็จะยิ่งเจริญก้าวหน้า ลูกค้าหลั่งไหลเข้ามา ร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองค่ะ อันนี้แอดมินไม่ค่อยแน่ใจนะคะ แต่ว่าแอดมินเคยไปที่ร้านร้านหนึ่งมา พี่เขาปลูกต้นนางกวักไว้หน้าร้านเลยนะคะ แล้วก็แอดมินก็แอบสังเกตมา ก็คือไปที่ร้านพี่เขา 2-3 ครั้ง ก็ปรากฏว่ามีลูกค้ามาเต็มร้านไปหมดเลยค่ะ แล้วก็แทบจะไม่มีเวลาพักเลย เพราะเหตุนี้แหละค่ะ แอดมินก็เลยแอบสงสัยอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะ เป็นเพราะปลูกต้นไม้มงคลไว้หน้าร้านด้วยหรือเปล่านะนอกจากนี้นะคะ ชาวจีนนะคะยังเชื่ออีกนะคะว่าถ้าปลูกเอาไว้จะทำให้มีอายุยืนยาวอีกด้วยค่ะ ต้นนางกวักนั้นนะคะยังถือเป็นต้นไม้เสี่ยงโชค ในกรณีนี้แอดมินไม่แนะนำให้เสี่ยงโชคหรือการพนันเป็นล่ำเป็นสันนะคะ เล็กๆน้อยๆพอหายอยากไม่ว่ากันค่ะ และก็เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ โดยเฉพาะท่านที่ต้องการเสี่ยงโชคขอหวย แต่จะโชคดีได้เขาบอกว่าก็ต่อเมื่อต้นนางกวักออกดอกเท่านั้นนะคะ แล้วก็เมื่อออกดอกให้นำผ้าสามสีมาผูกไว้รอบกระถาง จุดธูป9ดอก น้ำเปล่า1แก้ว และให้ไหว้อธิษฐานขอโชคลาภตามที่ท่านต้องการค่ะและต้นนางกวักนะคะยังเชื่อกันอีกนะคะว่าถ้าหากใครกินหัวและใบของต้นนางกวักเข้าไป ก็จะทำให้คงกระพันชาตรีและมีเมตตามหานิยม นอกจากนี้นะคะ ต้นนางกวักก็ยังสามารถนำไปใช้เป็นสมุนไพรใช้รักษาโรคได้หลายชนิดค่ะ อาทิเช่น แก้ไข้ แก้เจ็บคอ หรือแก้โรคปวดหัว แก้พิษแมลง และแก้พิษงูค่ะ แต่ข้อควรระวังนะคะทุกส่วนของต้นนางกวักนะคะ มีสารแคลเซียมออกซิเลตที่ทำให้เกิดอาการคันและระคายเคือง เวลาก่อนจะนำไปใช้ควรปรึกษาผู้รู้หรือผู้เชี่ยวชาญ เพราะอาจจะเกิดอันตรายต่อตัวท่านได้ค่ะ เคล็ดลับการปลูกต้นนางกวักก่อนปลูกและรดน้ำต้นนางกวักนะคะ ให้ท่านตั้งนะโม3จบ แล้วท่องคาถานะโมพุทธายะจำนวน3จบค่ะ และควรรดน้ำในช่วงเย็นหลังตะวันตกดินไปแล้วนะคะ เพราะจะทำให้ต้นนางกวักเพิ่มความขลังมากยิ่งขึ้นค่ะ วิธีการปลูกและวิธีดูแลต้นนางกวักนะคะ ต้นนางกวักเป็นพืชที่โตง่าย โตเร็ว แข็งแรง ปลูกได้ดีในดินทุกชนิด และเป็นไม้ที่สามารถแตกหน่อออกเป็นต้นใหม่ได้เรื่อยๆ แม้จะปลูกแค่เพียงต้นเดียว ก็สามารถมีหน่อจนเต็มกระถางได้เลยนะคะ ต้นนางกวักนะคะจะชอบดินที่ผสมอินทรีย์วัตถุกับกาบมะพร้าวสับหรือดินโปร่ง และแน่นอนค่ะ ดินต้องร่วนซุยแล้วก็มีการระบายน้ำได้ดีเป็นพิเศษนะคะ อีกทั้งนิยมขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อและการเพาะชำค่ะ ส่วนการดูแลก็ไม่ยุ่งยากนะคะ สามารถปลูกในบ้านได้ ปลูกในกระถางได้ แต่เขาไม่ชอบความเย็น เขาชอบแสงแดดรำไร หรือร่มไม้ที่ชอบแสงแดดจัดนะคะ แล้วก็ชอบความชื้นแฉะสูงค่ะ แต่ว่าควรระวังนิดนึงนะคะว่าถ้ารดน้ำบ่อยจนเกินไปก็จะทำให้รากเน่า ส่วนเรื่องแมลงและศัตรูพืชของเขาจะไม่ค่อยมีนะคะ ใส่ปุ๋ยเขาบ้าง เดือนละครั้งหรือว่าจะเป็นปุ๋ยยูเรียทุกๆ 3-4 เดือน สลับกับปุ๋ยอินทรีย์ แค่นี้คุณผู้ชมก็จะได้ต้นนางกวักที่สวยงาม แล้วก็ช่วยเสริมทรัพย์ เสริมสิริมงคล ดึงดูดเงินดึงดูดทอง มาสู่คุณผู้ชมแล้วล่ะค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน แอดมินต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับฟังจนจบคลิปค่ะ ต้นนางกวักนั้นนะคะ คุณสามารถปลูกเอาไว้ได้แทบทุกที่ในบ้านเลยค่ะ หรือว่าจะนอกบ้านก็ได้ และยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ เป็นต้นไม้มงคล เรียกได้ว่าไม่มีไม่ได้แล้วนะคะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเช่นไรบ้างคะ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แชร์ประสบการณ์ดีๆ เล่ามาเป็นวิทยาทานนะคะ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ อยากดูคลิปใหม่ๆก่อนใครแน่ๆ กดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ